สวัสดีครับ ผมลุงเค่งมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาพูดทางด้านวิชาการนะฮะ ว่าด้วยเรื่องของกระท่อมนะฮะซึ่ง ช่วงนี้จริงๆเป็นที่ กล่าวขานถึงมากทีเดียวนะฮะ เนื่องจากอะไรครับนะเนื่องจากกระท่อมเนี่ยหรือใบกระท่อมเนี่ยนะครับ เป็นพืชซึ่ง ติดอยู่ในรายการของยาเสพติดมานานนะครับนานมาก จนเมื่อปีนี้เองนะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาเนี่ยนะครับนะท่านรัฐมนตรี นะกระทรวงยุติธรรม นะก็ได้ผลักดันนะครับจน กระท่อมไม่ได้อยู่ในบัญชี ยาเสพติดอีกแล้วนะก็เป็น ข่าวดีมากนะครับของ ประชาชนชาวไทยนะฮะ เดี๋ยวได้ดูรูปแรกหรือยัง ต้นกระท่อมบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะฮะ นะว่า ต้นเป็นลักษณะยังไงนะฮะก็ ดูแล้วไม่น่าจะเอามาทำยาได้นะฮะเหมือนต้นไม้ยืนต้นอะไรทั่วไปเนี่ยนะครับนะ กระท่อมเนี่ยโอ้โหแบบ อยู่ใน ตำรับนะฮะ ยาแพทย์แผนไทยเนี่ยมานานมากนะอยู่ในหลายตำรับเลยนะเมื่อก่อนก็ได้ ใช้กันนะฮะพอพอมามามีปัญหาเรื่องขึ้นขึ้นบัญชีไว้เนี่ยนะครับนะก็ทำให้ ตำรับยาเหล่านั้นเนี่ย ก็ไม่ได้รับความนิยมนะฮะถูกแอบแอบไว้ก็มีการใช้กันบ้างอะไรบ้างนะแต่ว่า ไม่เป็นที่รู้จักโดยทั่วไปตอนนี้เขารื้อฟื้นกันใหญ่เลยนะฮะสำหรับ ตำรับแพทย์แผนไทยเนี่ยนะครับ เพราะว่า กระท่อม นะมีคุณสมบัติทางยาดีจริงๆเดี๋ยวเราจะมาดูในรายละเอียดกันนะครับนะดูต้นเสร็จก็นี่นะครับเป็น ภาพ การประชุมนะเป็นการเสวนานะในเรื่องของ พืชกระท่อมไทยไปตลาดโลกนะฮะก็เป็นการ เสวนาในกลุ่ม นักวิชาการนะฮะ ว่ามีโอกาสอะไรบ้างนะที่ เรียกว่ากระท่อมไทยจะได้เริ่มทำตลาดนะในระดับโลกกับเขาสักทีนะฮะผมบอกนิดหนึ่งนะ กระท่อมเนี่ยเป็นพืชซึ่งเรียกว่ามีไม่ได้มีทั่วไปนะครับนะจากการสำรวจ ที่ขึ้นโดยธรรมชาติเป็นพืชท้องถิ่นเลยเนี่ยนะครับจริงๆมีอยู่ประมาณ นิดเดียวนะฮะทั่วโลกเนี่ยมีไทยไทยนี่ก็ไม่ได้แบบ ทั่วประเทศนะมีเฉพาะภาคใต้ จากไทยแล้วไปไหนฮะมาเล จากมาเลก็ไปอินโดนีเซียจากอินโดนีเซียก็ไปแถวปาปัวนิวกินี จริงๆเนี่ยเชื่อไหมฮะมีแค่สี่ประเทศเอง นะแต่หลังๆเนี่ยพอได้มีการเอามาใช้ประโยชน์โอเคอาจจะมีการส่ง เมล็ดพันธุ์ส่งต้นกล้าไป ขยายพันธุ์กันนะ แต่ว่าโดยหลักๆเนี่ยนะโดยพื้นที่ภูมิศาสตร์ภูมิประเทศนะฮะแล้วก็พืชพันธุ์ดั้งเดิมเนี่ยมีอยู่แค่นี้เองนะแล้วเชื่อไหมครับ เขาไปทำวิจัยกันนะ สายพันธุ์ทั้งหลายแหล่เนี่ยจริงๆมันมีสายพันธุ์ย่อยอะไรเยอะแยะนะฮะนะ เขาได้มีการวิจัยนะในสี่ประเทศเนี่ยกระท่อมใครแน่ที่สุดนะ ดีที่สุด เป็นที่ไหนฮะเดาเดาถูกไหมครับนะประเทศไทยเรานี่เองนะมีสารซึ่งเรียกว่าเอ่อเข้มข้นกว่า นะฮะ ก็เป็นโอกาสแบบยอดเยี่ยมมากๆนะที่เรียกว่ากระท่อมไทยได้รับการปลดล็อกนะวันนี้ผมก็เลยใช้หัวข้อว่า กระท่อมนะในวันที่ออกจากเงามืดนะชื่อเท่เลยนะ ก็ให้ดูภาพถัดไปเนี่ยนะฮะนะ นี่เลยครับเอ่อ ก็มีการประชุมกันอะไรกันแล้วให้ดูภาพว่าจริงๆเจ้ากระท่อมเนี่ยนะฮะ ทั่วโลกโดยเฉพาะที่อเมริกานะเป็นแหล่งซึ่งได้ใช้กระท่อมเนี่ยมากที่สุดแล้วนะ ประเทศที่ส่งกระท่อมออกมากที่สุดคือ อินโดนีเซีย มีมีอยู่แค่สี่ประเทศนี้เองนะอินโดส่งออก เยอะที่สุดนะแล้วเขาไม่มีกฎหมายไอ้เรื่องยาเสพติดอะไรนี้ไม่มีเลยมาตั้งแต่แรกนะเขาก็สบายเลย แทบจะส่งออกเจ้าเดียวนะฮะเจ้าอื่นก็เล็กๆน้อยๆนะอ่าตอนนี้ไทยได้รับการปลดล็อกแล้วเราก็จะเป็นคู่แข่งคนสำคัญของเขานะฮะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่มีการส่ง ใบกระท่อมของเราเนี่ยนะฮะนะออกไป จำหน่ายอยู่ พอสมควรเลยทีเดียวผมให้ดูรูปแรกเนี่ยนะฮะ เขาเขียนว่าใบกระท่อมไทยในแบรนด์ฝรั่ง เนี่ยโอ้ชื่อนี่เขียนแบบ ตรงเลยนะไทยกระท่อมนะ นะอันนี้ก็จะมี คือคนฝรั่งอาจจะเอ๊ะกระท่อมคืออะไรนะเขาก็จะมีชื่อภาษาอังกฤษนะฮะซึ่ง เป็นชื่อวิทยาศาสตร์อ่าคนโดยทั่วไปถ้าเห็นตรงเนี้ยเขาจะรู้เลยว่ามันคืออะไรนะเขาก็จะเขียนว่า Mitragyna speciosa นะฮะ ก็ เป็นชื่อวิทยาศาสตร์ <laughs> อ่านแล้วก็รู้ว่ามันคือเจ้ากระท่อมเนี่ยนะก็มีรูปบนรูปล่างนะให้ดู ก็เป็น ใช้คำว่ากระท่อมก็เท่นะฮะนะก็ชื่อไทยได้ไป ได้ได้ไปโผล่ที่เมืองนอกนะ และ เรื่องของสิทธิบัตรคือมีการค้นคว้านะว่ามีสารอะไรอยู่ในนั้นแล้วก็มีการจดสิทธิบัตรเนี่ย มีหลายประเทศมากนะฮะที่ที่ได้จดสิทธิบัตรนะอเมริกาก็จดไว้เยอะมากนะ อีกประเทศหนึ่งที่จดไว้เยอะก็คือญี่ปุ่น นะญี่ปุ่นประเทศเขาไม่มีไม่มีกระท่อมนะฮะเขาประเทศเมืองหนาวนะ แต่เขารู้สรรพคุณ อ่าแล้วเขาก็มาร่วมวิจัยกับคนไทยนี่แหละ นะแล้วเขาก็ไปจดสิทธิบัตรนะอันนี้ก็เป็นความชาญฉลาดของเขาอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะฮะไม่ไม่ว่ากันนะ แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาดีที่ว่าเขาอยู่ในอนุสัญญาซึ่งเรียกว่าให้ประโยชน์กับ กับเจ้าของอ่ะเจ้าของพืชนั่นด้วยนะฮะไม่เหมือนอเมริกานะฮะซึ่งเขาเรียกว่าถ้าจดแล้ว ปุ๊บเป็นของคนเดียวเลยนะ ก็เขารู้ว่าเจ้ากระท่อมเนี่ย มีสารนะฮะซึ่งออกฤทธิ์ในการ เป็นยาแก้ปวดได้ นะก็เนี่ยเขาก็ไปจดสิทธิบัตรเลยนะ อ่ะเดี๋ยวดูถัดไปเลยนะฮะ ในเชิงเศรษฐกิจ กระท่อมเนี่ยมี เรียกว่ามีมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยมหาศาลนะตอนนี้ถ้าท่านไปตามถนนบางสาย <laughs> จะเห็นกระท่อมสดนะฮะอ่าใส่แพ็คพลาสติกเนี่ยขายกันนะแพ็คหนึ่งหกสิบบาทหกสิบบาทเนี่ยนะ จากสวนส่งออกมาเนี่ยก็ขายกันเป็นกิโล ก็ถือว่าได้ราคานะถ้าเทียบกับพืชทั่วๆไปนะ กิโลหนึ่งหนึ่งกิโลกรัมนะเขาขายกันตั้งแต่สามร้อยบาท นะจนถึงห้าหกร้อยบาท แล้วขายดีมากนะวันหนึ่งแต่ละเจ้านี่ขายกันเป็น สิบสิบกิโลนะเดือนหนึ่งรายได้เป็นแสนนะฮะนะแล้วรวมๆกันทั้งหมดเนี่ยโอ้โหแบบตอนนี้เป็น เอ่อเรียกว่าร่ำรวยกันเป็นแถวๆเลยนะคนที่ปลูกเยอะตอนนี้นะ ถ้าภาคกลางก็ปทุมธานี ถ้าภาคใต้ก็เยอะแยะไปหมดนะเป็นถิ่นดั้งเดิมของเขา ใบกระท่อมสดเนี่ยถ้าพูดถึงว่านะออกจากสวน กิโลละสามร้อยบาท ถ้าเอาใบนั้นนะครับมา ทำเป็นสารสกัดนะทำเป็นสารสกัดเข้มข้นเนี่ย จากหนึ่งกิโลก็เหลือแค่สองขีด นะสองร้อยกรัม ก็ได้แค่หนึ่งในห้าแต่โอเคมากนะ พอทำออกมาเป็นสารสกัดเนี่ย นะ สองร้อยกรัมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทโอ้โห กิโลละเท่าไหร่กิโลก็ข้างล่างนี่แหละครับ แปดหมื่นห้าพัน บาท มันแค่หนึ่งต่อห้าเองนะแสดงว่าหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยนะครับนะ ต้องใช้ใบกระท่อมห้าเท่าก็คือห้ากิโล ห้ากิโลเนี่ยต้นทุนพันกว่าบาทเองนะ <laughs> พันกว่าบาทเองมาเข้า นะเข้าเครื่องสกัดเนี่ยนะออกมาเป็นสารเนี่ย จากห้ากิโลพันกว่าบาทเนี่ย ขึ้นมาเป็น แปดหมื่น กว่าบาทโอ้โห นะโอกาสทองจริงๆนะแต่คิดว่าอยู่ไปอยู่ไปก็คงถูกลงถูกลงอะนะเพราะว่า พอมันเปิดเสรีใช่ไหมฮะคนก็ปลูกกันใหญ่เลยนะ เอ่อทั้งเพาะเมล็ดพันธุ์ทั้งนะตอนกิ่ง ขายกันโอ้ ช่วงแรกๆนี้ขายกันกิ่งหนึ่งนะหลายพันบาท นะผมตอนแรกก็ว่าจะซื้อมาปลูกนะเจอราคารออีกหน่อยดีกว่านะ ก็เป็นโอกาสทองนะช่วงนี้ เกษตรกรที่หันมามาปลูกกระท่อมนะเด็ดใบขายเนี่ยนะครับนะเอ่อชื่นมื่นกันเป็นแถวนะคราวนี้จะเข้า รายละเอียดนิดหนึ่งนะในเรื่องของวิชาการนะ กระท่อมจริงๆมีสายพันธุ์หลากหลายยิบย่อยเยอะพอสมควรทีเดียวนะแต่ตัวที่ ทานกันบ่อยๆใช้กันบ่อยๆเนี่ยนะครับจริงๆมีแค่สามสายพันธุ์เองนะมีดูจากลักษณะนะก้านสีแดง นะก้านสีเขียวหรือเรียกกันทั่วๆไปว่าแตงกวาเนี่ยนะฮะและอีกอันหนึ่งก็เป็นใบหยัก นะ ก็ ก้านสีแดงเนี่ยมีสารสูงสุดแต่มันไม่อร่อยทานยากนะทั้งฝาดทั้งขมตัวที่ พอทานกันไหวเนี่ยนะฮะนะเป็นที่นิยมก็คือก้านสีเขียวนะหรือเรียกว่าเจ้าแตงกวาเนี่ยนะฮะอ่า คราวนี้ มาเข้าเรื่องวิทยาศาสตร์แล้วนะ <laughs> อ่า กระท่อมมีชื่อวิทยาศาสตร์นะว่า Mitragyna speciosa อืม ก็ออกเสียงไม่ยากนะฮะนะ เออมันมีชื่อนี้เพราะว่ามันมีสารที่ออกฤทธิ์เนี่ย สองตัวนะสำคัญเลยเนี่ยนะฮะก็คือเจ้า ไมทราไจนีน ไมทราไจนีนนะฮะอีกตัวหนึ่งก็ชื่อคล้ายๆกันแต่มีคำว่า seven hydroxy นำหน้าก็จะเป็น seven hydroxy mitragynine มีสองตัวเนี่ยไอ้เจ้า seven hydroxy เนี่ยนะฮะ ออกฤทธิ์ได้ดีกว่า แรงกว่าแต่มีปริมาณน้อยกว่าก็สองตัว ทำงานคู่กันนะ มีฤทธิ์ในการระงับปวด นะฮะก็สมัยก่อนเนี่ยทำไมมันไปขึ้น ทะเบียนเป็นสารเสพติดทราบไหมฮะเมื่อก่อนไม่มีแต่ช่วงนั้นเนี่ยหลายปีมาแล้ว <laughs> ช่วงที่มีสงครามฝิ่นนะฮะนะฝิ่นนี่ก็เรียกว่าซื้อขายทั่วไปแล้วก็มีภาษีมีอะไรคือรายได้ รัฐบาลเนี่ยมีรายได้จากฝิ่นเมื่อก่อนนู้นนะ คราวนี้คนก็หนีจากฝิ่นเพราะว่ามันแพงไงเขาก็ไปทานในเจ้านี้แหละ พอทานเจ้านี้รัฐเนี่ยกลัวเสีย รายได้ผลประโยชน์ใช่ไหมฮะก็ไปขึ้นบัญชีเลย <laughs> ขึ้นบัญชี เป็นยาเสพติดเหมือนกันห้ามซื้อขายโดยทั่วไปอ่า อ่าตอนนี้มาเปิดแล้วนะ มาดู คุณประโยชน์กันเลยนะครับนะคุณประโยชน์ของใบกระท่อมนะฮะ นะ ตัวที่เด่นๆเลยนะที่เรารู้จักกันในนามของกระท่อมเนี่ยคืออะไรนะ คือเขาบอกว่ากินแล้วมันขยัน นะฮะกินแล้วขยันทนงานหนักทนแดด นะทำงานกันแบบไม่เหนื่อยอะนะฮะ เนี่ยฮะ ช่วยให้ทำงานทนไม่หิวง่ายนะอันนี้ที่แบบคุณสมบัติที่ทุกคนรู้จักเลยนะแล้วก็ กระท่อมเนี่ยทำไมขายริมทางกันเยอะฮะนะเหมาะสำหรับคนที่ต้องขับรถไกลๆนะพวก สิงรถบรรทุกนะหรือใครก็แล้วแต่ที่ขับรถไกลๆเขามักจะซื้อเนี่ยทานนะฮะ คือ มันเป็นอะไรซึ่งเรียกว่าทำให้ร่างกายเนี่ยมันมีความทนทานไงนะทำงานได้นานไม่เหนื่อยนะฮะ และตัวมันเองนะมันคลายกล้ามเนื้อ นะเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานหนักเนี่ย กล้ามเนื้อมันจะยังไงฮะทำงานหนักมันก็จะเกิดการอักเสบแล้วก็ก็เกิดจากการล้านะ สารในใบกระท่อมเนี่ยนะมันทำให้ นะไอสารสื่อประสาทบางอย่างเนี่ยมันทำงานน้อยลงไง ก็เลยทำให้ไม่รู้สึกเหนื่อยไม่รู้สึกล้าไม่รู้สึกว่าเออมันมีการ อักเสบแล้วนะทำงานได้นาน นะ และก็ยังสามารถพวกแก้ปวดได้ด้วย นะได้ตั้งแต่ปวดฟันอ่าเมื่อกี้ถ้าทำงานหนักนะก็จะปวดปวดกล้ามเนื้อก็จะ ทานใบกระท่อมแล้วก็จะจะไม่ปวดนะปวดสารพัดอ่ะปวดแผลนะ ปวดกระเพาะทุกอย่างนะมันจะช่วยลดอาการตรงนี้ลงไป นะ ทานกระท่อมแล้วหลายๆคนจะรู้สึกว่าอย่างไงครับ คอที่แบบอักเสบเนี่ยอ่ามันลดการอักเสบ คนที่เคยไอลดอาการไอ นะนี่ข้อดีของมันนะฮะนะ คนที่เรียกว่าท้องแบบ ท้องไม่ค่อยอยู่กับที่อ่ะนะไม่อยู่กับที่คือเดี๋ยวท้องเสียนะเดี๋ยวท้องผูกเดี๋ยวคลื่นไส้อะไรต่างๆพอทานตัวนี้เนี่ยนะท้องมันสงบ นะเขาเรียกว่าท้องสงบลำไส้เล็กเนี่ยนะฮะเอ่อมันจะเกิดการ ลดการบีบตัว นะก็จะ ดีหมดเลยอ่ะรู้สึกสบายท้องสบายตัวนะ นะ แก้ท้องเสีย นะ ปวดเบ่งแก้บิด เพราะเกี่ยวกับระบบลำไส้นี่มันช่วยได้ดีมากเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวไปต่อยังไม่หมดประโยชน์เขาเยอะนะฮะใบกระท่อม เมื่อกี้ที่พูดมาเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องนี้ฮะตั้งแต่ปากเนี่ยเราทานไปอ่ะแก้ไอแก้เจ็บคอแก้โรคกระเพาะโรคลำไส้ นะกล้ามเนื้อ แก้ปวดเพราะมันไปทางนั้นแล้วนะคราวนี้มันจะไปเรื่องอะไรไปเรื่องสมอง ช่วยให้มีสมาธิ แปลกนะฮะเป็นยาเสพติดซึ่งเรียกว่าเหมือนกับไปเพิ่มพลังแต่มีสมาธิเดี๋ยวจะบอกว่ามันทำได้ยังไงนะ ทำให้นอนหลับ ระงับประสาท แปลกไหมฮะอ่ามันมาคู่กันได้นะฮะ ตรงเนี้ยผมได้ถามทาง ผู้รู้นะฮะนักวิชาการว่าเอ๊ะทานกระท่อมเนี่ยนะ โอเคคนที่ต้องการทำงานหนักเนี้ยเอาทานกระท่อม แล้วถ้าเกิดผมทานตอนเย็นล่ะ จะเกิดอาการนอนไม่หลับไหมเขาบอกไม่ จะหลับสบายอ่ะผมก็ลองเนี่ย <laughs> ก็ลองทานนะฮะ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคือถ้าคุณไม่ได้ออกแรงนะ สมมติว่าตอนเย็นคุณทานแล้วคุณก็อยู่สบายๆเนี่ยจะเกิดอาการสบายแล้วแบบ ง่วง เวลาไปนอนนะหลับสบายนะฮะเออมันแปลกนะแต่ถ้าช่วงกลางวันนะเขาบอกว่าถ้าทานแล้วคุณไปออกแรงไปตากแดดนะโอ้โหแบบ จะทำงานอึดมาก นะก็เป็นคุณสมบัติซึ่งมันไม่น่ามาด้วยกันได้นะใน ในผลิตภัณฑ์ตัวเดียวเนี่ยเออมันมันได้นะฮะ เนี่ยแล้วทำอะไรอีกครับนะ ลดน้ำตาลในเลือดลดน้ำตาลในเลือดก็คือการลดอาการเบาหวานนี่แหละ ตรงนี้ก็เหมือนกันเอ๊ะทำได้ยังไง มันมันเกี่ยวโยงกันมานะเกี่ยวโยงกันมา คือ เจ้าสารไมทรา ไจนีนเนี่ยนะฮะ ทำให้อะไรฮะ ทำให้ร่างกายเนี่ยนะ ดึงน้ำตาลไปใช้คือมันดึงตั้งแต่น้ำตาลในเลือดเลยนะดึงน้ำตาลในเลือดไปเข้าเซลล์ พอเข้าเซลล์เสร็จก็เกิดการสันดาปเนี้ยเป็นพลังงานก็จะทำให้แบบ แข็งแรงทำงานไม่เหนื่อย นะเซลล์ก็ได้ใช้ได้ใช้น้ำตาลใช่ไหมฮะแล้วแถมดึงน้ำตาลในเลือดไปอีก โอ้โหแบบอันนี้เป็นการลดเบาหวานที่ดีมากเลย นะอันนี้ประโยชน์มัน ยอดเยี่ยมมากๆนะหลายๆคนก็เลยเอาไอ้เจ้าใบกระท่อมเนี่ยเป็นยาแก้เบาหวาน ซึ่งได้ผลดีนะครับนะได้ผลดี อ่า แล้วเนื่องจากมันออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทนะสามารถเอาไปบำบัดคนที่ติดยาเสพติดได้ ยาเสพติดเนี่ยมีหลายอย่างมากนะตั้งแต่ บุหรี่ใครอยากจะเลิกบุหรี่เนี่ยนะครับ มาทานใบกระท่อมเนี่ยก็จะไม่ค่อยอยากสูบบุหรี่นะอะไรอีกอะเหล้า นะคนที่แบบ เอออยากจะเลิกเหล้านะมาทานกระท่อมแล้วไม่ค่อยอยากทานเหล้าแล้วเขาบอก ถ้ายังทานกระท่อมแล้วไปทานเหล้านะมันจะเมาแบบ เมามากอ่ะนะเขาก็จะหยุดเหล้าเองถ้าจะมาทานกระท่อมเนี่ยนะ คนที่อะไรฮะติดฝิ่นติดมอร์ฟีนถ้าอยากจะเลิกเนี่ยใช้กระท่อมเนี่ยมาช่วยได้ แต่ยังไงทั้งหมดตอนนี้ต้องต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะครับนะ อ่า รู้จักประโยชน์ของกระท่อมไปเยอะแล้วนะฮะ มาดูผลข้างเคียง นะฮะก็คือส่วนด้านที่ไม่ดีของกระท่อมเนี่ยนะฮะในหัวข้อเขาจะเขียนเลยว่า ผลข้างเคียงจากการเสพ กระท่อมมากเกินไป คือจะเห็นไหมฮะเขาจะเขียนไว้เลยว่ามากเกินไป นะ คือ ถ้าไม่มากเกินไปเนี่ย มันได้ คุณสมบัตินะเหมือนเป็นยาเลยนะครับนะแต่ว่าถ้าทานมากเกินไปจะเกิดผลเสียผลเสียมีอะไร เมื่อกี้บอกฮะว่า มันจะช่วยทำให้เราเผาผลาญแล้วก็ไม่หิวทำงานทนนะแต่พอทานเยอะเนี่ยนะ นะเนื่องจากมันไปกดประสาทบางอย่างเนี่ยถ้าคุณทานเยอะเกินไปเนี่ย ก็มันก็จะไปลดความอยากอาหาร ไม่ค่อยอยากกินข้าวไม่หิวไม่อะไรก็ทำให้ผอมน้ำหนักลด นะ และเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยมันจะแก้เรื่องท้องร่วง ท้องเสีย คราวนี้พอกินเยอะๆกินต่อเนื่องเนี่ยนะครับ มันก็จะไปผลอีกด้านหนึ่งเลยคราวนี้จะท้องผูกแล้ว นะถ่ายไม่ออกนะเพราะว่า ไอ้กลไกประสาทในการที่จะขับของเสียออกมาเนี่ยมันไม่ค่อยจะทำงานแล้วมันก็กลายเป็นท้องผูกไปนะอะไรอีกอะปัสสาวะบ่อยปากแห้ง นะจากจิตใจที่สงบสงบนะฮะจะเริ่มเป็นวิตกกังวล กระวนกระวายนะเหงื่อออก ผิวหนังก็จะ ไม่ผุดผ่องแล้วสีมันจะเข้มกว่าปกตินะฮะ ไปหลายเรื่องเลย นะจากที่ประสาทสบายๆก็จะเกิดนี่ครับวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้โอ้ ไปหมดเลยนะจากที่นอนหลับสบายๆจะนอนไม่หลับนะร่างกายมันจะตื่นตัวตลอดเวลานะหัวใจเต้นเร็ว หนักกว่านั้นอีกเห็นภาพหลอน โอ้มันมันจะออกไปทางพวก ยาบ้าแล้วนะ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับนะอะไรที่มีประโยชน์ต้องใช้ให้พอดี นะต้องใช้ให้พอดี ใช้มากเกินไปหรือไปติดมันเสพเยอะเสพต่อเนื่องเนี่ยนะครับผลเสียตามมาแน่นอนอันนี้ต้องต้องระวังนะ นะบางคนคิดว่าดีดีหรือคนพูดแต่ในแง่ดีไงก็ ไงกินเป็นการใหญ่เลยนะขอให้ระวังนะ อ้ามข้อถัดไปคือข้อควรระวัง นะ ให้หลีกเลี่ยงนะในขณะใช้ใบกระท่อมเนี่ยนะฮะ อันดับแรกนะเด็ก เด็กคือต่ำกว่าอายุสิบแปดเนี่ยห้ามเลยนะห้ามทาน สองสตรีมีครรภ์นะหรือว่ากำลังให้นมบุตรเนี่ยนะนะแล้วคนที่เป็นโรคพิษสุราเรื้อรังหรือติดสุรา เอาเมื่อกี้บอกเอ๊ะอยากจะเลิกยาเสพติดไงคนติดเหล้าก็มากินอันนี้จะช่วยให้ไม่อยากเหล้าอันนั้นน่ะใช่แต่ถ้า เป็นโรคพิษสุราเรื้อรังเนี่ยมันเลิกเหล้าไม่ได้นะฮะเลิกเหล้านี่ลงแดงเลยนะคนที่เป็นพิษสุราเรื้อรังเนี่ยนะ ถ้ามาทานใบกระท่อมเนี่ยไอ้นู่นก็เลิกไม่ได้แล้วไอ้นี่ก็ต้องทานด้วยเมื่อกี้บอกไปแล้วนะไอ้ใบกระท่อมกับสุราถ้าทานด้วยกันเนี่ยมันจะเมาสุดขีดเลยนะฮะอันนี้ก็เรียกว่าถ้าเป็นโรคพิษสุราคือหยุดสุราไม่ได้เนี่ยก็อย่ามากินใบกระท่อมนะ คนที่มีความผิดปกติทางจิต อันนี้ก็เหมือนกันคุณจะเห็นว่าเอ๊ะไหนเมื่อกี้บอกว่าเอ๊ะมันผ่อนคลายจิตนะ <laughs> มันอย่างงู้นมันอย่างนี้อ่ะทำไมคนมีความผิดปกติคือคนที่มี ผิดปกติทางจิตมากแล้วเนี่ยนะครับจะมาทานใบกระท่อมเนี่ย เราไม่รู้เลยนะว่าผลมันจะออกไปทางไหนไม่รู้มันจะไปซ้ำเติมหรือมันจะไปอะไรนะมันจะเหมือนกับคลุ้มคลั่งมากขึ้นไหมหรือว่าจะเหงาหงอยซึมเศร้าอะไรไปเลยเพราะนั้นอันนี้เขาก็ห้าม นะมันเป็นข้อควรระวังมากนะห้ามก็คือถ้าจะทานหรือจะอะไรก็อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ดีกว่านะเขาเขียนไว้ คนที่เป็นโรคหัวใจ นะ กระท่อมเนี่ย คล้ายกาแฟนะฮะแล้วก็เป็นต้นไม้ที่อยู่ในวงเดียวกันด้วย นะฮะเป็นพืชพันธุ์อยู่ใน เขาเรียกว่าวงเดียวกันนะนะ ก็มีฤทธิ์ในการกระตุ้นหัวใจด้วยนะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยนะฮะก็ไม่ควรทานนะครับนะกระท่อมนะคนที่มีอาการมึนเมาวิงเวียนหลังจากทานกระท่อมไปแล้วเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆนะ หรือทานของเปรี้ยวเนี่ยเพื่อจะเรียกความสดชื่นขึ้นมาแล้วก็ทางที่ดีถ้ามีอาการมากเนี่ยนะครับไปพบแพทย์ดีกว่านะไปโรงพยาบาล เนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนซึ่งเรียกว่า เอ่อขอให้ระวังนะแล้วก็หลีกเลี่ยงนะในการใช้กระท่อมนะครับเอ่อ เรื่องกระท่อมเนี่ยยัง ยังมีโอกาสนะครับอีกมากเลยในเชิงธุรกิจนะ นะตอนนี้ เมืองไทยก็ยังขายกันแบบพื้นๆนะก็คือเอาใบสดนี่แหละมาขายคนก็ แกะก้านแกะอะไรแล้วก็เคี้ยวกินกันเออมันโอเคแหละนะ ก็ดีแต่จริงๆยังมีช่องทางอีกเยอะนะฮะช่องทางเยอะในการทำเป็นธุรกิจ ระดับประเทศ ระดับโลก นะแต่เราต้องอาศัยนักวิชาการเข้าช่วยละนะตรงนี้นะ ผู้ที่เรียกว่ามีความเชี่ยวชาญมีความรู้แล้วก็ทุ่มเทกับการวิจัยในเรื่องใบกระท่อมมากที่สุดในไทยตอนนี้นะ เป็นมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นะฮะโอ้มี ทางด็อกเตอร์ศาสตราจารย์นะครับที่ เรียกว่าอยู่ในทีมพัฒนาเนี่ยนะครับหลายท่านเลยนะฮะ อีกหน่อยนะครับนะถ้าเราพัฒนาไปถึงขั้นนึงเรียกว่าสกัดได้ดีคุณภาพดีเนี่ยนะครับนะแล้วมีใครที่จะไปเจาะ ตลาดโลกนะตลาดต่างประเทศ ทั่วโลกเลย นะฮะไปได้ มูลค่ามหาศาลเพราะอะไรฮะ ผู้ผลิตมันมีน้อยรายนะฮะแหล่งปลูกก็น้อยนะแต่ความต้องการเนี่ยมีเยอะโดยเฉพาะ อเมริกานะอเมริกาเนี่ยใบกระท่อมเนี่ย นะ รัฐ หลายๆแห่งเนี่ยนะฮะ ถือว่าไม่ผิดกฎหมายนะฮะจะมีแค่บางรัฐจริงๆซึ่งยังถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะฮะแล้วก็จริงๆหน่วยงานรัฐบาลของไทยเนี่ยนะฮะกำลังหาช่องทางนะลู่ทางที่จะ ส่งสินค้าตัวเนี้ยนะฮะไปที่สหรัฐ นอกจากสหรัฐจริงๆมีหลายประเทศมากนะโดยเฉพาะการส่งออกไปเพื่อ เพื่อเป็น วัตถุดิบนะฮะเพื่อเป็นสารประกอบสำหรับทำยาโดยเฉพาะยาแก้ปวดเนี่ย ยาแก้ปวดที่ทำจากกระท่อมดีตรงไหนนะ คือ เทียบกับพวกสารสังเคราะห์ขึ้นมาเนี่ยนะครับนะตัวนี้ทำงานได้ดีและไม่ติด นะคือพอแก้อาการปวดอะไรเสร็จมันไม่ติดนะฮะยาปวดทั่วไปเนี่ยจริงๆแล้ว ใช้แล้วติดนะฮะนะคือต้องใช้ไปเรื่อยไม่ใช้เมื่อไหร่ก็ก็ปวดอีกนะ ช่องทางเยอะมาก นะก็ อันนี้นะครับ ทุกท่านลองศึกษาดูให้ดีนะ และยังสามารถนะฮะที่จะไปทำเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้นะฮะพวก คือตอนนี้ที่เขาเปิดเสรีเลยเนี่ยคือไม่ว่าจะปลูกนะจะขายจะกินได้หมดเลย นะแต่ถ้าท่านจะเอาไปทำเป็นพวกอาหารเสริมเป็นเครื่องสำอางนะฮะก็ยังต้องไปผ่านอย.นะครับนะคือกฎหมายเนี่ยมีแบบใช้ได้ทั่วไปแต่ถ้าจะทำผลิตภัณฑ์ก็ปกติเลยครับนะต้อง ไปยื่นอย.ผ่านอย.ให้เรียบร้อย นะฮะ ก็เป็นโอกาสที่ที่ดีมากนะฮะ ช่องทางยังยังไปได้อีกไกล นะ ก็วันนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับนะเป็นพืช เศรษฐกิจนะตัวใหม่ซึ่งอนาคตสดใสมากนะช่องทางยังไปได้อีกกว้างไกลนะก็ฝากให้ทุกท่าน เอ่อเข้าไปศึกษานะฮะแล้วก็ ไปลองหามาทานไม่มีไม่มีปัญหานะบอกได้เลยนะฮะนะ ต้องระวังไว้เท่านั้นเองคืออย่า นาน ต่อเนื่องเกินไปอย่าทานต่อวันมากเกินไปเท่านั้นเองนะท่าน ปลอดภัยนะฮะแล้วก็ได้คุณประโยชน์จากมันอย่างเต็มที่เลยนะวันนี้ผม ลุงเค่งนะครับก็นำความรู้เกี่ยวกับใบกระท่อมมาฝากทุกท่านนะไป ไปซื้อไปหาไปลองกันนะครับนะแล้ว ได้ผลยังไงเขียนกลับมาแชร์กันหน่อยนะวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมาจนช่วงสุดท้ายของรายการโอกาสหน้าจะนำความรู้ใหม่ๆนะครับมานำเสนอทุกท่านอีกวันนี้ลุงเค่งขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ